วันนี้พามาดูการแก้ไขปัญหาพื้นปูนทรุดครับ โดยเป็นพื้นปูนของตัวแท้งน้ำนะครับ แล้วผมก็มีการปรับปรุงเพื่อทำให้พื้นปูนเนี่ยกลับมาได้ระดับอีกครั้งหนึ่งเพื่อวางแท้งน้ำให้ได้ระดับนะครับ แต่ต้องบอกว่าจริงๆพื้นปูนตรงนี้มันทรุดตัวมานานแล้วนะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสอง ตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ ห้า ปีผ่านมาเนี่ยนะพื้นตรงนี้มันก็ทรุดตัวอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้มันใช้งานได้ปกตินะครับ แต่หลังๆมาเนี่ยเมื่อเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ เจอปัญหาว่าตัวลูกลอยมันไม่ทำงานด้วยนะครับ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาคือน้ำเนี่ยมันไหลแล้วก็รั่วซึมบริเวณตัวปากถังนะครับ มันจะไหลออกมาเลย ลักษณะแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุมาจากตัวพื้นปูนเนี่ยทรุดตัวด้วยหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกว่าพื้นปูนมันทรุดมานานแล้วนะครับ เกิน ห้า ปีอย่างแน่นอน ผมก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับ มาปรับปรุงระบบแท้งน้ำหลังบ้านของผมเนี่ยใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบลูกลอยนะครับ ท่อน้ำประปาต่างๆที่มันเก่าแล้ว แล้วถูกใช้งานมาเกิน สิบห้า ปีแล้วตั้งแต่ที่เขาสร้างบ้านมานะครับ รวมถึงเนี่ยในตอนถัดๆไปเนี่ยผมก็จะมีการติดตั้งตัวระบบท่อน้ำนะครับใหม่ รวมถึงตัวปั๊มน้ำใหม่ แล้วก็ทำเป็นตัวหลังคาเพื่อกันแดดให้กับตัวแท้งน้ำของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำที่เราใช้เนี่ยมันร้อนนะครับ ซึ่งน้ำตรงนี้จริงๆผมจะใช้ในกรณีที่น้ำประปามันไม่ไหลเท่านั้นนะครับ แต่ผมก็จะมาปรับปรุงเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดียสำหรับท่านใดเนี่ยอาจจะมีแท้งน้ำลักษณะเหมือนผมอยู่นะครับ เพื่อนำไปใช้งานได้นะครับ สิ่งที่ทำเริ่มต้นนะครับ เราก็เอาน้ำในแท้งนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ ส่วนหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ได้ เราก็เอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งไป แล้วเราก็เอาตัวแท้งน้ำต่างๆออกไปนะครับจากพื้นที่ จากนั้นผมก็ลองมาวัดระยะนะครับของระดับตัวพื้นปูนดูนะ ก็จะเห็นว่าตัวพื้นปูนเนี่ยมันก็เอียงจริงๆครับ โดยพื้นของฐานปูนตรงนี้นะครับ เขาทำมาตั้งแต่สร้างบ้านแรกๆเลยก็คือผ่านมา สิบห้า ปีกว่าแล้วนะครับ ผมเนี่ยซื้อบ้านมือสองมาแล้วก็มาอยู่ประมาณ ห้า ปีกว่า พื้นตรงนี้มันก็เอียงอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวถังน้ำก็เอียงอยู่ลักษณะแบบนี้ แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ช่วงนี้มันมีปัญหาน้ำรั่วด้วยอะไรด้วย ผมก็เลยคิดว่าจะมาปรับปรุงในวันนี้เลยนะครับ สิ่งที่ทำเริ่มต้นก็คือจะปรับปรุงตัวฐานของตัวพื้นปูนของแท้งน้ำเราก่อนนะครับ เนื่องจากตรงนี้ผมคิดว่ามันทรุดตัวจนได้ระดับที่มันจะไม่ทรุดตัวอีกแล้วนะครับ เพราะว่าถูกใช้งานมานาน ผมก็จะใช้วิธีการนะครับ ตีแบบเนี่ยครอบตัวพื้นปูนเก่าของเขาไปให้ห่างออกมาข้างละประมาณ สิบ เซนนะครับ แล้วก็เซตระยะของแบบนะครับ ให้มันได้แนวระดับโดยการใช้เป็นระดับน้ำเนี่ยวางทาบบนแบบของเราทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ให้มันได้ระดับทั้งหมด แล้วก็ตีแบบเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงรอบด้านเลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ทำเองนะครับ ปรับปรุงเองได้ง่ายนะครับ ใช้งบที่ประหยัดนะครับ แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และดีที่สุดนะครับ ถ้าจะทำให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดีที่สุดเนี่ย มันต้องมีการลงเสาเข็มอะไรต่างๆด้วยนะครับ แต่ก็อยากให้ดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับการปรับปรุงด้วยตัวเอง หลังจากที่ผมตีแบบเสร็จนะครับ บนฐานปูนเก่าเนี่ย ผมก็จะมีการเจาะรูลงไปเพื่อเสียบเหล็กนะครับ เป็นเหล็กข้ออ้อยขนาด สิบ มิล หรือว่าประมาณ เก้า มิลนะครับเราเจาะรูลงไปแล้วก็ต้องมั่นใจว่าตัวเหล็กที่เราตอกลงไปทั้งหมดนะครับ จะไม่สูงกว่าแบบที่เราได้ทำไว้ นะครับเราก็หาไม้ตรงๆเนี่ยมาทาบลองดูเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้เป็นเหล็กเส้นนะอันนี้ผมใช้เป็นเหล็กเส้นขนาดประมาณสองหุน เอามาวางนะครับ ให้เป็นลักษณะตารางขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าคูณสิบห้า เซนนะครับ เหมือนเป็นเหล็กไวเมดนะครับ ตัวนี้วาง ไปที่บนพื้นปูนเก่า หรือว่าฐานปูนเก่าเลย ซึ่งตัวนี้มันก็จะทำให้เนื้อปูนที่เราจะเทไปใหม่นะครับ มันจะยึดติดกับตัวเนื้อปูนเก่า และทำให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย จากนั้นครับเราก็จะมาผสมเป็นปูนคอนกรีตนะครับ อัตราส่วนปูนหนึ่งส่วนทรายสองส่วน และใช้หินสี่ส่วนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในงานนี้ผมก็ใช้วัสดุเก่าๆที่มีในบ้านทั้งหมดเลยนะครับ คือแทบไม่ได้เสียตังค์ซื้อของเพิ่มเลยนะครับ พวกหินต่างๆเนี่ยก็ไปขูดมาจากกองหินเดิมต่างๆนะครับ แล้วก็มาผสมให้ได้อัตราส่วน หนึ่งต่อสองต่อสี่ แล้วก็เทเข้าไป ทับกับตัวฐานปูนเก่าเลยนะครับ ให้เต็มแบบของเราที่เราได้ทำไว้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ผมใช้ปูนไปประมาณสองลูกนะครับ เป็นปูนโครงสร้างนะ ปูนแดง ตาช้างนะครับ แล้วเราก็พยายามปาดให้ได้ตามระดับที่เราได้ทำแบบไว้เลยนะครับ อันนี้อ้างอิงจากแบบที่เราได้ทำไว้ได้เลย แล้วก็ใช้เป็นไม้สามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ไล่ ทำการปาดหน้าให้เรียบเสมอที่สุดนะครับ ตามแบบของเราเลยนะครับ เราก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็มาปั่นหน้าปูนนะครับ เหตุผลที่ต้องปั่นหน้าปูนก็คือเพื่อทำให้ตัวผิวหรือว่าตัวลวดลายของหน้าปูนเนี่ยมันเรียบเสมอกันนะครับ และอีกอย่างเนี่ยก็จะช่วยทำให้ตัวหน้าปูนเนี่ยไม่เกิดอาการแตกลายงาต่างๆด้วยนะครับ หรือถ้าใครจะใช้เป็นไม้กวาดทางมะพร้าวไล่ขีดเอาก็ได้นะครับ เพื่อให้เกิดลวดลาย จากนั้นเราก็ปล่อยให้ตัวพื้นปูนที่เราเทไปใหม่เนี่ยนะครับ ให้แห้งเลยนะครับ สักอย่างน้อยสักประมาณหนึ่งวัน ผมก็มาวัดระดับดูใหม่นะครับ จะเห็นว่าระดับเนี่ยก็กลับมาได้ระดับ ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาตัวแท้งน้ำของเราเนี่ยกลับมา วางไว้ที่เดิมนะ แล้วจะทำให้ตัวแท้งน้ำของเราเนี่ยกลับมาได้แนวระดับนะครับ แล้วก็ตั้งตรงได้เหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกว่าวิธีการที่ผมนำเสนอไปเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ แต่เป็นวิธีการที่เราสามารถทำได้ตัวได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ใช้งบที่ประหยัดนะครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ลองดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมก็จะมีการมาปรับปรุงในส่วนของระบบปั๊มน้ำต่างๆ รวมถึงการทำหลังคาอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ